สวัสดีค่ะ มื้อนี้หน่อยจะมาเว้าความหลังสู่ฟังนะจ๊ะ มื้อนั้นที่หน่อยไปไร่มันนะจ๊ะ หน่อยก็บอกคุณสาว่าพาไปหน่อยไปเบิ่งแหน่ไร่มันไร่อ้อยนะจ๊ะ ฝนก็ตกชื้นๆของเมื่อคืนนี้มันก็เลยแฉะๆก็เลยต้องนั่งซาเล้งไปนะจ๊ะ หน่อยกะว่าจะถ่ายรูปบรรยากาศข้างทางเขียวๆงามๆชีวิต slow life จักหน่อยแหน่ มันบ่ได้เป็นตามที่คิดเลยจ้ะ เพิ่นทรงสิปวดขี้แรงพาหน่อยบินไปเลยจ้า หมวกก็ปลิว รูปงามๆก็บ่ได้ตามที่คิดเลยจ้ะ พอพอไปถึงเพิ่นก็บ่ได้มาสนใจถ่ายรูปให้หน่อยเดะจ้ะ พู้นย่างเก็บผักบุ้งข้างคลองไปพู้นแหล้วเพิ่นน่ะ หน่อยก็ถ่ายรูปโดยมีเพื่อนคู่ใจก็ขาตั้งกล้องนี่ล่ะจ้ะ ไปใดก็พกไปนำจ้า หน่อยก็เลยมาเว้าสู่ฟัง อั่น เรื่องขำขำเด้อจ้าเด้อ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวหน่อยจะพามาติดตาม อ่า ไร่มันเทศหน่อยเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ไร่อ้อยข้างๆกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ